คุณผู้ชมคะมาดูต่อกันที่สิ่งเล็กๆน้อยๆกันหน่อยดีกว่าที่คนในวงการบันเทิงพอจะช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะคะในยามที่เกิดวิกฤตบ้านเมืองแบบนี้ค่ะ
อืม
เราเห็นกันไม่ขาดสายอยู่แล้วในเรื่องของน้ำจิตน้ำใจบันเทิงไทยรัฐเราขอเป็นสื่อกลางดีๆเลยนะคะในการนำเสนอเรื่องดีๆแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะไปดูกันที่คนแรกเลยนะคะกู้ภัยใจพระค่ะอันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะเขามีทีมงานเขาแล้วก็มาพร้อมกันนะคะพี่น้องพี่ท็อปพี่ไทยไม่เคยหยุดช่วยเหลือจริงๆนะคะล่าสุดเนี่ยพี่ๆเขาไปเหมาซื้อปลาสดๆมาเอามาเป็นคันรถเลยค่ะ
ค่ะ อืม พี่บิณฑ์ใช่ไหม ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะเอามาขายให้กับชาวบ้านในราคาที่ต่ำกว่าทุนซะอีกนะคะ
อืม
คืออยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยได้กินของสดๆดีๆแล้วก็ราคาถูกนะคะเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของพี่น้องแล้วก็ยังได้ช่วยชาวประมงอีกทางหนึ่งด้วยนั่นเองค่ะ
อืม
พี่บิณฑ์เนี่ยไลฟ์ผ่าน Facebook นะคะบอกว่าเห็นพวกเขาเอาของแพงมาค้ากำไรเกินควรกับชาวบ้านแล้วมันทนไม่ไหวจริงๆนะคะในสถานการณ์แบบนี้อย่าเอารัดเอาเปรียบกันเลยนะคะไปฟังเสียงพี่บิณฑ์กันหน่อยค่ะ
ค่ะ อืม
ใครที่ซื้อไปราคาต้นทุนแล้วไปขายแพงๆเนี่ยผมว่าทำไม่ถูกณตอนนี้เราต้องช่วยกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อนแล้ววันนี้ผมก็ไปเหมาปลานะครับนี่ครั้งที่แปดแล้วมั้งฮะ
น่าจะเก้าแล้วครับ
เก้าเก้าเก้าแล้วนะครับอยากจะทานปลาสดๆอยากจะทานของดีแต่เขามีเงินน้อย
ได้
ช่วยอะไรได้ก็พอที่จะช่วย
ใช
ค่ะ
แต่ว่านี้เป็นการช่วยเหลือที่
่ อืม
ใช่
ตรงกับความต้องการของชาวบ้านเลยนะ
ใช่
ใช่นี่ไปอุดหนุนชาวประมงมาด้วยแล้วชาวบ้าน
เออ
อืมค่ะ
ก็ได้ปลาสดๆแถมราคาถูกอีกด้วย
คือแกขาดทุนวันละ แปดหมื่น น่ะ
เข้าเนื้อเหรอ
โอ้
เออ
ต้องควักเองเหรอ
คือแกบอกตรงๆว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดมันหนักหนาจริงๆ จะไปแจกเงินตามชุมชนอย่างที่ทำมาน่ะมันไม่ไหว
อืมไม่ได้แล้ว
มันอันตราย
เออนะคะ
แกก็เลยแบบไปเหมามาจากบ่อเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
แล้วก็เอามาแจกจ่ายชาวบ้านเนี่ยขายแบบ
อืม
แบบขาดทุนน่ะ
อ่ะสมมตินะ
อืม
อืม
กิโลละสองร้อยบาทอ่ะพี่บิณฑ์ขายเท่าไหร่
ใช่ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ
ครึ่งต่อครึ่งไปเลย
ใช่ แกแค่อยากให้คนได้กินของดีๆอ่ะอืม
โอ้มีน้ำใจนะคะคุณผู้ชมค่ะเรายังส่งต่อน้ำใจด้วยนะคะคุณผู้ชมถึงมีนพีชยาคนนี้ค่ะก่อนหน้านี้เธอให้ความช่วยเหลือพี่น้องนะคะที่ได้รับผลกระทบนะคะตลอดเลยมีการแพ็คคงแพ็คข้าวแพ็คของนี่คุณผู้ชมอันนี้คือภาพล่าสุดนะลงพื้นที่ด้วยตัวู
ค่ะ โอ้ย เอ็นด
เองเลยและเนี่ยระดับนางเอกนะลงไปนั่งคุกเข่าแจกของให้กับคนไร้บ้านค่ะส่งให้เองกับมือถึงมือแบบนี้เลยแถมยังมีการแบบพูดคุยกันด้วยนะเธอเองก็บอกว่าโหเห็นข่าวคนตายข้างถนนแล้วมันรู้สึกหดหู่ใจมากเลยเลยขอลงแรงช่วยเหลืออีกครั้งแล้วกันไปซื้อของกินมาแพ็คคุณผู้ชมถุงใหญ่เลยนะก็มีทั้งหน้ากากอนามัยน้ำดื่มนมค่ะขนมปังอาหารกึ่งสำเร็จรูปนั่นเองคุณผู้ชมซึ่งสาวมินอัดคลิปอธิบายไว้ด้วยว่าเหตุผลเนี่ยที่เลือกของชิ้นต่างๆเป็นเพราะอะไรนะคะ
อืม ค่ะ เออ มีนมเนาะ มันได้กินเนาะอืม
อย่างเช่นขนมปังนี่ก็เพราะว่าอยากให้ทานแล้วอยู่ท้องนานๆนั่นเองค่ะโอ้มีการคิดเผื่อด้วยนะน่ารักจริงๆเลย
อืม นะคะ ก็ถือว่าเป็นการแบบช่วยกันนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมตอนนี้
อืม
โอ้ ฮะ นะคะ อ่ะ ก็ มีอีกท่านหนึ่งนะคะ โอ้โฮ นี่ก็ดังเหมือนกัน คุณวุ้นเส้น วิริฒิพาค่ะ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าคุณวุ้นเส้นนี่ก็เห็นความทุกข์ร้อนของชาวบ้านทนไม่ไหวค่ะ
ใช่ค่ะ
ทนไม่ไหวก็เลยขอลงแรงแพ็คน้ำใจละกันนะคะจำนวน
แพ็กของเนี่ยเออ
หนึ่งพัน กล่องนั่นเอง
อืม
ข้างในเนี่ยก็มีพวกน้ำมีนมมีข้าวสารนะคะแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วของใช้ต่างๆด้วยก็มีสบู่ยาสีฟันก็นำไปส่งมอบให้กับแคมป์คนงานด้วยค่ะย่านพระรามสามนะเธอเองก็บอกว่าโหที่ผ่านมาเนี่ยรับรู้นะว่ามีคนที่กำลังลำบากแล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะมากๆเลย
เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
บางคนก็เข้ามาทักขอเงินบ้าง
อืม
บางคนก็ขายของให้หน่อยค่ะอะไรแบบนี้เธอเองก็อยากจะใช้โอกาสเนี้ยหยิบยื่นน้ำใจนะคะช่วยเหลือพี่น้องค่ะที่กำลังประสบปัญหาอยู่อันนี้ลงแรงด้วยตัวเองเลยนะ
ค่ะอืม ค่ะ อืม
ใช่
อืม
เออถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรง
ค่ะช่วงนี้ดาราน่ารักทุกๆคนนะอย่างเวลา
อืม
ใช่
ใครไปขอให้ช่วยโปรโมทร้านเนี่ย
อืม
ไม่มีใครปฏิเสธ
ค่ะ
แล้วก็บางคนเนี่ยช่วยอุดหนุนเอามาขายต่อ
อืม
เอามาแบบเอาซื้อมากินมาขายต่อกันด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะโอ้โฮ
อืมจ้ะ
ต้องบอกว่าคนบันเทิงมอบน้ำใจให้ไม่เคยขาดจริง
ใช่ค่ะ
ๆ นะคะ
ค่ะ